28 มิถุนายน พ.ศ. 2522 นะคะ ซึ่งมีสันฐานดังเกศแก้วสีขาวประดิษฐานในพระองค์3ชั้น ชั้นในเป็นทอง ชั้นกลางเป็นเงิน ชั้นนอกเป็นสำริดนะคะ ซึ่งจะเรียงสอดซ้อนในสมุนหนึ่งองค์สูง 24.4 เซนติเมตรนะคะค่ะให้น้องมองไปรอบฐานพระธาตุนะคะ จะมีลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ จะมีบันไดขึ้นทั้งสี่ด้านนะคะค่ะรอบฐานพระธาตุนะคะ จะมีมารแบกปูนปั้นหรือว่ายักษ์แบกปั้นนะคะ รอบฐานพระธาตุทั้งหมด 56 ตนนะคะค่ะมารแบกปูนปั้นในที่นี้หมายถึงการยอมรับและเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธเจ้านะคะค่ะต่อไปให้มองขึ้นไปชั้นที่มีงูที่เป็นผ้าสีเหลืององค์ใหญ่ๆตรงนั้นนะคะ จะเป็นชั้นที่ 8 นะคะ ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุองค์จริงนะคะค่ะจะบรรจุสรีรธาตุส่วนท้ายทอยของพระพุทธเจ้านะคะ จะอยู่ชั้นนั้นนะคะ ที่มีผ้าสีเหลืองคลุมนะคะค่ะพระธาตุจะมีทั้งหมด 16 ชั้นนะคะ ความสูง 50.50 เมตรนะคะค่ะซึ่งมีการวางศิลาฤกษ์โดยพลเอกเปรม ติณสูลานนท์นะคะ ในปีพ.ศ. 2528 แล้วก็พิธีบรรจุพระบรมสารีริกธาตุโดยสมเด็จพระโอรสาธิราชนะคะในปี 2530 นะคะ
2,000
งบประมาณนะคะในการสร้างพระธาตุนาดูนทั้งหมด 7,580,000 บาทถ้วนนะคะค่ะแต่ก่อนนะคะเขตพื้นที่แถบบริเวณนี้จะเป็นเขตเมืองนครจำปาสีนะคะ ซึ่งอยู่ในสมัยทวารวดี ศตวรรษที่ 16 ถึง 14 14 ถึง 16 นะคะ ค่ะซึ่งที่ที่ขุดเจอสถูปสำริดนะคะ จะไม่ได้ขุดเจอที่ตรงนี้นะคะ จะขุดเจออยู่ทางปากทางนาดูนนะคะ ออกไปจากนี้ประมาณ 3 กิโลนะคะค่ะอยู่ทางด้านทิศตะวันออกนะคะ เนื้อที่ที่ขุดพบมีแค่ 2 ไร่ไม่สามารถที่จะสร้างพระธาตุนาดูนได้นะคะ ก็เลยได้อัญเชิญมาที่ป่าโคกดงเค็งแห่งนี้ค่ะ